สวัสดีค่ะ ธิดาวัตราเศรษฐ์นะคะ เป็นโค้ชสอนบุคลิกภาพให้กับนางงาม แล้วก็ทุกสายอาชีพนะคะ ก็วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ เกี่ยวกับการเป็นคริสเตียนค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ 3 ปีที่แล้ว จอยก็มีจุดเปลี่ยนในชีวิตคือหย่าขาดกับสามี เราก็ต้องการที่จะ move on ต่อไป ในการที่เราจะต้องดูแลตัวเอง 100% ละ เราจะไม่มีใครมาดูแลแล้ว ก็เลยคิดว่า เราจะทำยังไงดีนะ กับการที่จะต้องนับหนึ่งใหม่ เผอิญวันนั้นนะคะ พระเจ้าก็ส่งให้เราไปเห็นโซเชียล เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เรา สนิทพอสมควรในระดับหนึ่ง แล้วเราก็เชื่อศรัทธาในตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือการกระทำ เห็นเขาโพสต์เรื่องเกี่ยวกับพระเจ้า วันนั้นเราก็เลยตัดสินใจโทรคุยกัน ก็เล่าชีวิตเราให้เขาฟัง เขาบอกว่าจอยลองมาดูไหมที่โบสถ์ ลองดูว่า ชีวิตคริสเตียนเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง มารู้จักพระเจ้า วันนั้นก็ตัดสินใจไปเลยค่ะ ไม่ได้คิดอะไรมาก พอไปถึงเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราได้รับความอบอุ่นเนาะ มันจะเป็นพลังดีๆ ถ้าใครเคยไปโบสถ์จะรู้ โบสถ์ที่จอยไปคือคริสตจักรแบปติสต์นนทบุรีนะคะ ทุกวันนี้จอยก็อยู่โบสถ์นี้เป็นหลัก จอยไปถึงเนี่ยก็สิ่งที่ได้ทำก็คือนมัสการ เราก็เอ๊ะเขาทำอะไรกันบ้าง นมัสการร้องเพลง ซึ่งมันก็แปลกสำหรับเรา เราเห็นแต่ในทีวี แต่พอเราไปอยู่บรรยากาศตรงนั้นต้องบอกเลยว่ามันมีแต่ความอบอุ่น เสียงเพลง และมันมีกลิ่นไอของความรัก มันก็เลยเข้าใจเลย อ๋อ ฟีลลิ่งมันเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่เคยไปโบสถ์จะรู้ หลังจากนั้นจอยศึกษาอยู่1ปีค่ะ ไปทุกอาทิตย์ ไปทุกอาทิตย์ไปเรื่อยๆ ก็มีสิ่งอัศจรรย์เกิดขึ้น พระเจ้าทรงทำงานอย่างต่อเนื่อง คุณแม่และน้องสาวจอยก็มารับเชื่อด้วย อีกเรื่องหนึ่งที่น่ามหัศจรรย์คือเกี่ยวกับร่างกายคุณแม่ คุณแม่เนี่ยเป็นไวรัสตับอักเสบบีนะคะ รักษาเป็นเวลา7ปีต้องฉีดยาทุกเดือน หลังจากที่คุณแม่รับเชื่อ คุณแม่ไปอัลตราซาวด์ตับ ค่าตับปกติ แต่ก็ต้องยังดูแลอยู่อย่างต่อเนื่อง คุณแม่จึงรับเชื่อ แล้วก็คุณแม่เป็นคนสำคัญในชีวิตจอยนะคะ แค่ตรงนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันแปลกอะ มันเป็นเรื่องบังเอิญเหรอ หลังจากนั้นจอยก็รับเชื่อ ในระหว่างที่จอยรับเชื่อเนี่ย จอยอธิษฐานตลอดเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องชีวิตส่วนตัว เรื่องการเงิน มันยังคงมีปัญหาเหมือนเดิมค่ะ แต่เรามีสันติสุขในใจ เราไม่มีความกังวล พอมองย้อนกลับไป จอยผ่านการทำเวทีประกวดนางงามมันยากมาก บางครั้งเพื่อนยังบอกว่า เอ้ย ทำงานชิ้นใหญ่เกินตัวไปหรือเปล่า หลังจากที่เราแบบทำแต่ในองค์กรของที่บ้านสามีมาตลอด เราไม่ต้องมาต่อสู้อะไรแบบเนี้ย มันใหญ่เกินตัวไหม พี่น้องอธิษฐานในทุกปีที่จอยทำ จอยผ่านมาได้ จอยมีเงินเลี้ยงดูตัวเอง อาจจะได้บ้างขัดสนบ้าง แต่จอยก็ดูแลครอบครัวได้ดูแลตัวเองได้ อันนี้คือสิ่งที่จอยอธิษฐานก่อนที่จะรับเชื่อ และพอวันนี้จอยเป็นโค้ชปรับบุคลิกภาพเพราะพระองค์ทรงนำจอยได้ช่วยผู้หญิงหลายๆคนให้เขามีความมั่นใจ เป็นงานที่มันตอบจอยในหลายๆเรื่อง มันอาจจะไม่ได้สร้างเม็ดเงินที่ทำให้เราเลี้ยงดูครอบครัวได้เพราะจอยต้องทำหลายอาชีพแต่มันทำให้เรามีที่ยืนในสังคมมันทำให้เราแบ่งปันความรักเหมือนที่พระองค์ทรงสอนเรา ก็อยากจะแบ่งปันให้กับทุกๆคนนะคะที่อยากจะเข้ามาตรงชีวิตคริสเตียน ถ้าคุณไม่ลองเข้ามาคุณลองเปิดใจดูค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งมหัศจรรย์มันเกิดขึ้น ทุกคนพระองค์จะทรงทำงานไม่เหมือนกันนะคะเราจะได้รับพระพรแตกต่างกันไป ของประทานที่เรามี หรือพรสวรรค์ก็จะแตกต่างกัน จอยเป็นคนหนึ่งที่เจ็บช้ำในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่แต่วันนี้เราก็เป็นเพื่อนกับสามีได้ เรามองย้อนกลับไป เราเก่งนะแต่เราต้องบอกว่าการตัดสินใจที่เปิดต้อนรับพระองค์วันนั้นนั่นแหละคือสิ่งที่เราตัดสินใจถูกต้อง ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพี่น้องที่โบสถ์แบปติสต์นนทบุรีนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่เก๋มากๆค่ะก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะไปโบสถ์ใกล้ๆบ้านคุณก่อนก็ได้ค่ะ ไปรู้จักพระองค์นะคะแล้วถ้าเรามีโอกาสเราคงได้เจอกันนะคะที่คริสตจักรแบปติสต์นนทบุรีค่ะขอบคุณค่ะ